ทำ
เห็นพระอาจารย์เห็นมีเนื้อแดงที่ข้างพระอาจารย์เนื้อแดงนะสวยมากเลยนะพระอาจารย์นะ
เนื้อแดงสวย
ครับ
อันนี้นี่จะโรยด้วยหนังกองเพลแตก
ครับ
ตัวนี้นะ
ฮะฮะ
จะโรยด้วยหนังกองเพลแตกจะขึ้น
หนังกองเพลแตกเป็นกองเพลเก่าใช่ไหมพระอาจารย์
กองเพลเก่า
นะฮะ
กองเพลเก่ากองเพลตัวนี้ผมได้มา แล้วผมก็มาเจีย
ครับ
เพื่อจานตะกรุดเพราะหนังกองเพลมันหนา
ครับ
ผมก็มาเจีย
หนังกองเพลนี่มันทำมาจากหนังอะไรอ่ะพระอาจารย์
หนังงัวโยม
หนังวัวนะ
หนังงัวแล้วเนี่ยครับ
อืมฮะ
หนังงัวแล้วเลย
ครับ
เราเพราะว่ามันหนาโยมมันหนาประมาณ5
ครับ
มิล 6 มิลน่ะ
ครับ
ถือว่าหนา
แล้วกองเพลนี่เก่ามากนะ
เก่าเก่า
อ๋อ
เก่า
ฮะ
พอได้มานี่เก่ามากเพราะหนังออกดำแล้วโยม
ครับ ครับ
หนังออกดำ
อืม
แล้วตีจนแตกโยมหนังลูกหนึ่งพอตีจนแตกนี่ใช้เวลานานนะโยมบางลูกเนี่ย40-50
อ๋อ
ปีนะ
อ๋อฮะฮะ
บางลูกเนี่ย
ฮะฮะ
ตีไม่เหมือนหนังสมัยนี้หนังถ้าเป็นหนังยิ่งเก่ายิ่งตียิ่งโหยิ่งตึงแต่สมัยนี้ยิ่งตียิ่งขาดง่าย
อืม อืม ครับ
แล้วผมก็เลยเจีย
อืม
สมัยก่อนเจียทำเป็นตะกรุดหนังกองเพลหนังกองเพลแก้วชิงดวง
ครับ ครับ ครับ
ก็ใช้หนังกองเพลเจียให้บางแล้วก็จานยันแก้วชิงดวงแล้วก็ถักเชือกออกไปรุ่นหนึ่งรุ่นนั้นก็ประมาณเกือบ100 ดอก
ครับ
แล้วก็หนังที่เหลือนี่ก็เก็บไว้
อืม
เอาไว้ทำเป็นมวลสารพอดีพระขุนแผนตัวนี้มาพอดีก็เลย
ครับ
เอามาทำเอามาโรยหน้าให้จะขึ้นสวย
สวยเลยนะครับแล้วก็มีฝังตะกรุดด้วยพระอาจารย์นะ
สวยสวย อันนี้จะเป็นตะกรุดเงินมาตะกรุดเงินตะกรุดทองนะ
ครับ ครับ
ตะกรุดเงินตะกรุดทอง
ครับ
ตัวนี้จะเนื้อสวยโยม
อืม ฮะแล้วเนื้อขึ้นขาวๆนั่นก็คือ
นี่หนังกองไง
หนังกอง
หนังกอง
นะฮะที่ขึ้นขาวๆนะครับ
ใช่ใช่หนังกอง
นะฮะนี่ฮะโอ้
นี่จะเป็นหนังกองเลย
นะฮะ ครับนะฮะแล้วก็มีเห็นมีสีเหลือง นะฮะสีเหลืองเหลือง แหม่นะฮะ ก็แล้วแต่คนเขาชอบนะพระอาจารย์นะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะสีเหลืองนี่ก็โอ้โหแจ่มเลยนะพระอาจารย์นะสวยทีเดียว
ใช่ สีเหลืองสวย
เขาเรียกว่าเหลืองพระจันทร์เหรอพระอาจารย์
ใช่ใช่
นะฮะ
มันจะเหลืองออกสีฟักทองก็ได้นะ
ฟักทองนะฮะ
เอ อ
แล้วก็มีมวลสารฝังด้วยนะฮะโรย
มวลสาร
มวลสารลงไปด้วย
ครับ
อ๋อ
นี่น่าจะเป็นเนื้อน่าจะเป็นแร่อันนี้จะแร่
ครับ
นี่ก็เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นี่ตะกรุดสามกษัตริย์
แต่ละองค์ จะมีความไม่เหมือนกันใช่ไหมพระอาจารย์
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เพราะว่าในแต่ละองค์ก็จะมีโรยนะเอาแต่โรยทุกองค์แต่ไปโดนองค์ไหนที่วางไว้ตรงไหนเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วทุกองค์ก็มีโค้ดมีหมายเลข
มีหมายเลขนี่โค้ดนี่
นะมีโค้ดมีหมายเลข
นี่หมายเลข
อ๋อนะฮะ
นี่โค้ดมีหมายเลข
จำนวนไม่มากนะไม่มากนะแหมแต่
ไม่มากไม่มาก
สีนี้ผมรู้สึกผมชอบมากนะ
เอานี่ขึ้นสวยนะ
ขึ้นสวยฮะ
น้ำเงิน
น้ำเงินนะ
น้ำเงิน
น้ำเงินเขาเรียกว่าน้ำเงินมนุษย์ยูอะไรพวกนี้นะ
โอ้โหน้ำเงิน
น้ำเงินนะครับโอ้โหสวยทีเดียวนะจะออกฟ้าด้วยอมน้ำเงินด้วยนะ
น้ำเงิน ใช่ใช่
อ๋อ
สี
นะฮะ
ครามเลยออกสีครามนะ
นะ อ่าฮะสีคราม
สีคล้ายๆเสื้อหม้อห้อมมาโยม
อ่าฮะแต่ว่าถ้าเกิดนะออกมาเป็นองค์บางทีมันก็อาจจะ
สวยมาก
ซีดลงไปบ้างอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
ใช่ใช่แต่ผมว่านะองค์จริงจะสวยนะ
เหรอฮะ
เขาก็บางรูปเนี่ยรูปแล้วที่เราถ่ายมาเนี่ย
ครับ
บางทีรูปเนี่ยมันผมว่ามันจะซีดลงไปหน่อยหนึ่งแต่องค์จริงผมว่าสวย
ครับ ครับ
จาก ตัวอย่างที่เรามานะ
ครับ
ตัวอย่างเนี้ย
ฮะแต่องค์นี้เนี่ยองค์นี้นะครับองค์นี้เนื้ออะไรนะพระอาจารย์
องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ
เนื้อผงพุทธคุณนะองค์นี้เนี่ย องค์ต้นแบบเห็นว่า
ต้นแบบนี้ขอกลับมาเลย
พระอาจารย์จารเลยนะ
ใช่ขอ
จานแบบเต็มสูตรเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์จารแบบนี้นี่โอ้โหนะใช้เวลาจารนานไหมพระอาจารย์
ก็
นี่ฮะ
มันก็ถ้ามันวางยันในลงตัวแล้วก็แป๊บเดียว
ครับ นะโอ้โหถ้าพระอาจารย์จารละเอียดมากนะ จารละเอียดมากเลยเนี่ยฮะ
นี่ถือว่าเอามาลองปากกาโยม
เอามาลองปากกาใช่ไหม
ใช่
โอ้โหจานละเอียดนะนี่ด้านหลังนะฮะ
ก็นี่องค์นี้โยมลูกศิษย์ขอเช่าองค์ละพันอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
จากเนื้อลุ้น150อ่ะ
เนื้อรุ่น150 นะ
เขาบอกเขาไม่คอยพิธีก็ได้อาจารย์เสกตอนนี้แล้วก็เอาเลย1,000ก็ให้
แต่ว่านะฮะต่อไปไม่ได้นะครับนะน่าจะไปหลายตังค์ทีเดียวเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยฮะจานละเอียดมาก นะพระอาจารย์นี่โอ้โห นะจานละเอียดเลยนะครับนะนี่
อันนี้จะเป็นเนื้อองค์นี้เลยที่โชว์เนี่ย
เนื้อองค์ที่โชว์เนี่ยนะฮะองค์เนี้ยนะ
ใช่ใช่ ใช่
เนี่ยครับโอ้โห
ผมมองดูแล้วมันคลาสสิกดีโยม
อ่าฮะ
เหมือนสีเอาง่ายๆเหมือนสีปูนซีเมนต์ เก่าเก่าขัดมันนะโยม
อืม นะ
สวยมากองค์นี้
พระอาจารย์จารว่าอะไรบ้างอะฮะภาษาที่จารลงไปอะฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นคาถาก็เป็นคาถาแก้วชิงดวงนี่แหละสัพเพชนาพหุชนาเป็นการเปิดโชคลาภเงินทอง
อ่าฮะ
แล้วก็ ปิโยเทวมนุษย์สานางปิโยก็คือการเรียกมนุษย์ให้เข้ามาหาเรา
ครับ อืมนะฮะ
ให้เข้ามาหาเราก็จะมีนะ นะก็จะมีนะมีกินไม่รู้สิ้น
อืม
จะมีนะตัวนะมีกินไม่รู้สิ้นแล้วก็จะเป็นจานก็คือน่าจะเป็นอิติมั้งถ้าจำไม่ผิดอิติก็คือความสำเร็จ
โอ้ฮะแล้วก็มีรวยรวยด้วยใช่ไหมพระอาจารย์นะ
ใช่
เนี่ยฮะ โอ้โหจานละเอียดมากเลย
ครับ คือบางทีภาษาขอมคนเราอ่านไม่ออกโยม
นะสวยมาก ครับ
ถ้าคนเราเมื่อเขียนไปรวยนี่คนชอบ
อืมนะ
ใช่ไหมเราก็จะบวกกันไป
โอ้ฮะ นี่ฮะ
อันนี้ก็จะเหมือนนะรวย
อ๋อ
ให้ไปใช้ เราจะใช้ตัวนี้จานเป็นหลัก
อ๋อครับ
คราวนี้ถ้า เราจานได้เราก็จะ
อืม
อันนี้ถือว่ามาลองปากกา
ลองปากกานะฮะ
ลองปากกา
อ๋อ ฮะ
นี่จะเป็นเนื้อนี้ที่ยังไม่จาน
อันนั้นเนื้อเดียวกันใช่ไหมพระอาจารย์
เนื้อเดียวกันที่ยังไม่จาน
นะยังไม่จานนะ
ใช่
นี่ฮะ
ใช่
นะชาวต่างประเทศเขาชอบนะครับนะพระขุนแผนแปลกแล้วตอนนี้พระขุนแผนกำลังได้รับความนิยมนะหลายคนก็อยากจะได้ไว้บูชานะฮะพระขุนแผน
ครับ กำลังมาแรง ใช่ใช่
นะ
บางคนเห็นเราว่าเรามาพอเรามาจานปุ๊บแล้วเห็นแล้วอยากได้เลย
โอ้ฮะ
วันนี้เราจานหมดแล้วเพราะว่าหนึ่งการต้นแบบถ้าเราจานต้นแบบได้แล้วมันจะขึ้นได้แล้วโยม
ฮะ
เพราะอย่างนี้อิติคือสำเร็จ
ครับ
คาถาอิติคือสำเร็จด้วยประการราชนีแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบคืออิก็คืออิติปิโสติคือจบก็คือตัวบทสุดท้ายคือจบก็คือเอาอิติมาใช้คือบทพุทธคุณเราเลย
อืม อ๋อ ครับ
ขึ้นไปแล้วก็ ตรงขาซ้ายฝานี้ก็ลงกะกากะกาคือหัวใจของพญาสาริกา
อืม
พญาสาริกา
ครับ
แล้วตรงกลางตรงสะดือเนี่ยลงตัวอุไว้อุอันอุดมสมบูรณ์
โอ้ฮะ
อุลงที่ท้องไว้เพื่อความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นก็คือจานด้วยสัพเพชนาพระอุชนาเป็นการโชคลาภเงินทองเข้ามาหาเรา
อืม ครับ
แล้วก็มีนะมีกินไม่รู้สิ้น
ครับ
นะตัวนี้แล้วก็รวย
อืม
ข้างๆเราก็จะจานด้วยนะโมพุทธายะ
ครับ
แล้วก็อปายะเข้ามานี่มาอันนี้จะเป็นบทคาถาเรียกเข้ามา
ครับ
แล้วก็เป็นปิโยเทวมนุษย์สานัง
ครับ
ปิโยเทวะแล้วก็เป็นหัวใจขุนแผน
อืม
สุนโมโล
ครับ
ที่เราจานไว้ด้านขอบเนี่ยนะ
ครับ
ขอบต้องไปเลี่ยมใสถึงจะโชว์เนื้อพระได้ดีกว่า
อ๋อครับ อืมนะ
แล้วก็ตรงกลางก็คือพุทธสังมิ
ครับ
ล้อมในช่องกลางเนี่ย
อืม
พุทธสังมิ
ครับ
พุทธก็คือเราอยู่แล้วพุทธังสรณังกัจฉามิ
ครับ
ธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิจะมาจบตรงนี้มิก็คือมิเตพาหุอติ
อืม
ถอดมาจากมิเตพาหุอติเป็นคาถาเรียกเงินล้านของพ่อปาน
อ๋อ
ในการเสกเรียกตัวเฉพาะ
ฮะฮะ
3-4 ตัวเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะเรียกเข้ามา
อืม
คือรุ่นนี้ก็บอกแล้วว่าเราเน้นเรื่องการเงินการทอง
ครับ
เมตตาค้าขายเป็นหลัก
ครับ
จะไม่เน้นเรื่องเสน่ห์เลยถึงไม่มีบทของเสน่ห์เลย
อืม ครับ
จะไม่มีบทเรื่องเสน่ห์เลยแต่ใครจะเอาบทเสน่ห์แล้วค่อยว่ากันทีหลัง
อืม อ๋อฮะ
ก็มาจารเอาแต่เราจะคือในสถานการณ์แบบนี้เศรษฐกิจอย่างนี้คือต้องให้เน้นค้าขายไว้โยม
ครับ อืม
เมื่อเรามีค้าขายดีมีกำไรมีเงินมีทองยังไงเสน่ห์ต้องมากับเราอยู่แล้วโยม
ครับ
เสน
อืม่
ห์ต้องมีกับเรา
อืมฮะ
อันนี้คือเนื้อที่ว่าจานแล้วไปลุ้น
ครับ
จานไปลุ้นจะมีสองเนื้อ
ฮะ
จะมีสองเนื้อ จะมีสองเนื้อที่ทำจานไปลุ้นนะ
ครับ อืมฮะ
แล้วข้างหลังก็จะโรยสวยมากข้างหลังโรยสวย
อืม
ระยิบระยับเลยโยม
ครับ
ข้างหลังอันนี้คือจานลุ้นเนื้อ
อ๋อ
จานลุ้นเนื้อฝังตะกรุด แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อหลัก
ครับ
เนื้อหลักในสามเนื้อก็คือเขียวเหนียวซับ
อืม ครับ
เขียวเหนียวซับจะฝังเม็ดทองแดงตรงหน้าอกแล้วก็ตะกรุดเงิน
ครับ ครับ
ด้านหลังก็เป็นพลอย
ครับ
น่าจะพลอยกระทับทิมแล้วก็โรยผง
ครับ
นี่เขียวเหนียวซับ
ครับ
จะสวยมาก
อืม ครับ
บอกสวยสวยฟารูปจริงโยม
อ่าฮะ
สวยสวยฟารูปจริง
มีแบบหยินหยางด้วยนะ
อันนี้หยินหยาง
ครับอืม
หยินหยางขึ้นสวยมาก
ครับอ๋อนะฮะ
นี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยถ้าจานแล้วมันจะขึ้นมากกว่านี้
ครับ
พอจานขึ้นปุ๊บเราทำเดี๋ยวเราจะทำมันจะสวยกว่านี้
ครับ
แล้วก็เนื้อนี่เนื้อพรมนาคใช่ไหม
ครับผมนาค
พรมนาคนี่
ครับ
สวยมาก
อ๋อฮะ
เพราะหลายคนบอกไม่รู้จักเลยเนื้อพรมนาคคือเนื้ออะไร
ครับ อืม
ผมบอกว่าพรมนาคคนไม่รู้จักเลยพอเห็นเนี่ยพอมาเห็นปุ๊บคนชอบเนื้อนี้
ครับ
คนดันมาชอบเนื้อนี้แต่ว่ามันเต็มแล้ว
เต็มแล้วนะฮะเพราะว่ามันน้อย
เต็ม มันน้อยโยมแค่น่าจะ100
อืม
องค์นะ
ครับ
100 องค์อย่างละ100 องค์
ครับ
อย่างละ 100 องค์และเนื้อสวยมากเลยพรมนาคเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผมยังชอบเลย
อืม
สีสันมันเราชอบเลยเราเหมือนพระสมัยใหม่โยมเราต้องชอบสีสันที่ว่าให้มันได้นั่นเลยนะ
ครับ ครับ
ให้มันชัดเจนหน่อย
อืมฮะ วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยพระอาจารย์นำรายได้ไปสร้าง
สร้างเมรุที่กำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้
อืม ครับนะ
ก็จะมีเมรุ
ครับ
ในการทำ
อืม
อยู่ในปัจจุบันนี้ก็จะอัปเดตลงในตลอดเป็นระยะระยะระยะ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ใช้งบประมาณไปแล้ว 600,000 700,000 แล้ว
อืมฮะอ่า
ลงสัญญาไว้6 งวดตอนนี้จ่ายไป3 งวดแล้ว
ครับ
3 งวด
อืม
ก็ดำเนินการไปก็อัปเดตอยู่ในกลุ่มของวัดตลอด
ครับ
ว่าเรารับเงินมาจากการบูชาวัตถุมงคลก็ดี
อืม
แต่เราเนี่ยเรามีการพัฒนาให้ดูตลอด
ครับ
ว่างานเราขึ้นตลอดไม่ใช่ว่าพอรับเงินมาแล้วงานเราจะนิ่ง
อืม ครับ
งานเราจะขึ้นให้ดูตลอดอาจจะช้าหน่อยบางวันอาจจะ2
อืม
วัน 3 วันเพราะหนึ่งช่างเขาก็ทำในระบบสเต็ปของเขา
ครับ
พอไปถ่ายมามันก็จะได้รูปซ้ำๆ ก็จะอาจจะ2
อืม
วัน 3 วันลงรูปทีหนึ่ง3 วัน 4 วันลงรูปทีหนึ่ง
อืม
ให้ดูความ
อืม
ขึ้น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 บางคนโหบอกไวมากเลยบางทีเราไปบอกกับช่างผมไม่ต้องรีบก็ได้นะเราหาเงินไม่ทัน
อ๋อพระอาจารย์ ผมอยากจะรู้นะเพราะว่าบางคนก็พูดในลักษณะที่น้าบวชมาแล้วเรามาเป็นเจ้าอาวาสมาเป็นเจ้าอาวาสแล้วการดูแลวัดการพัฒนาวัดเนี่ย จะทำอย่างไรถ้าเขาบอกว่าไม่ได้สร้างวัตถุมงคลจะหาเงินที่ไหนมาดูแลวัดอะพระอาจารย์
ก็เงินถ้าเป็นสมัยก่อนเลย
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนรุ่นเอาสักย้อนไปสัก50-60 ปีก่อนเนี่ยโยมมันไม่มี ค่าน้ำค่าไฟอะไรอ่ะ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟมันไม่เหมือนสมัยนี้แล้วมันระบบเศรษฐกิจมันไม่มีแพง
ครับ
มันไม่มีค่านู่นค่ามันไม่มีรถยนต์
อืม ครับ
ไม่มีนู่นไม่มีค่าใช้จ่ายใน ส่วนอื่นๆนะโยมก่อสร้างสมัยก่อนในใช้การความสามัคค
อืม สามัคคี
ีมาช่วยกันรวมกันเลี้ยอะไรกันมาลงกันมาทำกัน
อืม อืม
แต่เมื่อมาเปรียบเทียบสมัยก่อนกับสมัยนี้
มันคนละยุค
มันคนละยุค
อืมสมัยก่อนแม่ครัวเวลาทำกับข้าวเวลาจะอะไรจะเลี้ยงเขาก็เอาแม่ครัวมาช่วยเขา
แม่ครัวมารวมกันมาช่วยกันหุงข้าวทำกับข้าวทำนู่นแต่ทุกวันนี้สมัยนี้เอาง่ายๆเปรียบเทียบงานศพไปโยม
เออ อ่าฮะ
งานศพยังต้องจ้างล้างจาน
เออ
สมัยก่อนจะล้างจานจ้างที่ไหนโยม
อืม
ไม่มีนะ
อ่าฮะ
ไม่มีทุกวันนี้ยังต้องมาจ้างล้างจานต้องมาจ้าง
อืม อืม
เช็ดปัดฝาเช็ดถูทำนู่นทำนี่มีค่าใช้จ่ายโยม
อืม
ถามว่าทำไมถึงมีค่าใช้จ่ายบางวัดมันไม่มีพระที่จะมา มีพระรูปเดียวอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพัฒนาวัดในการ20ไร่30ไร่โยมเอาความสะอาดความเรียบร้อยมาจากไหนก็ต้องจ้างคนมา
ครับ
ปัดฝาเช็ดถูโยม
อืม
คราวนี้สมัยก่อนก็มันไม่มีอะไรบางคนหลวงปู่หลวงพ่อสมัยก่อนเขาไม่มีเงินน่ะ
ครับ
กิจนิมนต์น่ะ
อืม
ถามสมัยก่อนในโดนเดินลัดทุ่งไปโยมได้เดินไปงานศพไปมาติกามาได้5 บาท10 บาทอ่ะ
ครับ
ในสมัยก่อนที่เขาเล่ากันน่ะ
ฮะ
แล้วต้องเดินกันไปอ่ะ
ครับ
บางบ้านเนี่ยไปทำบุญมาถวายได้บาทหนึ่ง
อืม
เอามาทำแต่บาทหนึ่งสมัยก่อนมันเยอะอ่ะ
ครับ
แต่หลวงพ่อหลวงปู่สมัยก่อนเขาก็ทำเป็นวัตถุมงคลนี่แหละ
อืม
มีค่าแทนเงิน
ครับ
ใช่ไหม
อืม
หลวงปู่เอาหลวงปู่สุขหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อเก่าๆเนี่ยทำเป็นวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเป็นสมเด็จเนี่ยสมัย
อืม
สมก็บอกว่าสมัยก่อนก็ดูสมเด็จโต
ครับ
ย้อนไปเมื่อสมเด็จโตอ่ะ
ครับ
ใครมาช่วยงานวัดก็แจกสมเด็จ
อืมอืม
เอาไว้แจกไว้เป็นที่ระลึกเป็นอะไรกันเพื่อเอาไว้เหมือนตอบแทนน้ำใจโดยการไม่ต้องใช้เงิน
ครับ ครับ อืม
สมัยก่อนเขาช่วยด้วยใจและไม่รับเงินด้วยจริงๆ
อืม
แต่สมัยนี้คือมันสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปโยม
ครับ
เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็ หลายอย่างหลายขั้นตอนมันก็เปลี่ยนแปลงไป
อืม
แต่เราก็ต้องยึดในหลักธรรมพระวินัยของเราไว้
ครับ
หลักธรรมของพระวินัยเนี่ยมันมีเยอะโยมของเราในบวชมาเนี่ยไหนจะมีกฎของพระวินัย
อืม ครับ
กฎของคณะสงฆ์
ครับ
กฎของบ้านเมือง
ครับ
ผมเราบวชมาเนี่ยเราต้องถือถึง3อย่าง
อืม
แต่ถ้าเราโยมเป็นฆราวาสโยมถือแค่กฎบ้านเมือง
ครับ
อย่างเดียวแต่เป็นพระเนี่ยถือ3อย่างนะ
ครับ อืม
3กฎพระวินัยเป็นหลัก
ครับ ครับ
รองไปก็คือกฎหมายบ้านเมือง
อืม
กฎหมายของมหาเถรสมาคม
ครับ
ถือ3กฎเป็นหลัก
อืม
พอถือ3กฎเป็นหลักมันอยู่ ในความดูแลของ เหมือนเราอยู่ในความดูแลของประชาชนอยู่แหละ
ครับ
มันยังไงมันต้องระวังตัวในหลักธรรมของพระหลักสูตรของพระวินัยอยู่แล้ว
ครับ
เราต้อง เราต้องศึกษาในพระธรรมวินัยเขาถึงบอกว่าในการบวชมาเนี่ยเราถึงให้อยู่ในความดูแลของพระอุปัชฌาย์5
อืม
พรรษาก่อน
ครับ
อุปัชฌาย์จะได้สอน ในการคร
อืม
องดำรงชีวิต
ครับ
ของบรรพชิต
อืม
อยู่ในนั้นก่อน5 พรรษา
5 พรรษา
เมื่อพ้นพระนวกะพ้นจาก5 พรรษาไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็สามารถธุดงค์ได้อะไรได้
อืม
ธุดงค์ได้ไปนู่นไปนี่โดยไม่บอกกล่าวพระอุปัชฌาย์ได้มี คือได้พ้นพระนวกะไปแล้ว
อืม
แต่ยังไม่พ้นพระนวกะจะต้องอยู่ในความดูแลของพระอุปัชฌาย์
ครับ
พระอุปัชฌาย์จะต้องสอนสั่งในหลักธรรมในพระวินัยในหลักสูตรเพราะว่าหลักธรรมของพระวินัยในศีล227 ข้อเนี่ยผมมันละเอียดยิบมากโยม
ครับ
มันละเอียดยิบมากนิดเดียวมันก็เป็นอาบัติแล้ว
อืม อืม
อาบัติแล้วแต่ว่าอาบัติใหญ่ๆตัวหลักก็คือ
ครับ
ปราชิก4กับสังฆาทิเศษ13 แล้วก็ลงไปก็ทุกกฎลงไปพวกนี้ก็จะเป็นการ
ครับ
ปลงอาบัติเพื่อระงับไว้ได้
อืม
แต่ถ้าว่าสังฆาทิเศษพวกนี้ต้องอยู่ปริวาสในการ10 วัน
ครับ
เพื่อ ทำชำระตัวเองให้สะอาดแล้วกลับมา
อืม ครับ
สังฆาทิเศษพวกนี้มันก็ทุกวันนี้ถามว่าบางคนบอกว่าระวังมันสุดๆมันก็ระวังยากอะโยม
ครับ
เพราะหนึ่งมันเราก็สังฆาทิเศษมัน13 ข้อเนี่ยมันละเอียดมาก
ครับ
แม้กระทั่งคุยโทรศัพท์นี่ก็ถือว่าใช่แล้วนะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเราคุยในที่รับหูรับตานี่ก็ผิด
อืม
คือคุยโทรศัพท์นี่ที่รับตา
ครับ
แต่ถ้าคุยกับผู้หญิงในที่รับตา
อืม
เนี่ยคือมันก็เข้าแล้ว
อืม
สมัยนี้ก็คือต้องระวังคือเราพระเราระวังมากที่สุดแล้ว
อืม
ระวังมากที่สุด
อ่าเพราะ